สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ True Shop น้ำพุพลาซ่านะครับ True Shop น้ำพุพลาซ่ามหาชัยที่เปิดใหม่เลยนะครับ วันนี้นะครับเราจะพามาดูภายในของ True Shop น้ำพุพลาซ่านะครับว่ามีอะไรกันบ้างที่เปิดใหม่ ที่อัปเกรดขึ้นมาใหม่ว่าจะมีสามารถขายสินค้าแบบไหนได้บ้างนะครับนี่ก็จะมี กล้องวงจร CCTV นะครับ CCTV ตัวนี้ครับ ราคาปกติจะอยู่ที่ 1,890 บาทแต่ว่าถ้าเป็นลูกค้าที่มีเน็ตบ้านหรือว่ามีซิม เบอร์มือถืออยู่แล้วที่เป็นรายเดือนก็สามารถรับกล้อง CCTV ตัวนี้ได้ฟรีเลยนะครับจ่ายแค่บริการค่าบริการรายเดือนแค่99 บาทต่อเดือนเท่านั้นเองนะครับ ตัวนี้ก็จะมีตัว นาฬิกาสมาร์ทวอทนะครับนาฬิกาสมาร์ทวอทตัวนี้จะได้ส่วนลด 50% ครับนาฬิกาสมาร์ทวอทตัวนี้จะสามารถ วัดนับก้าวการเดินการเต้นของหัวใจแล้วก็ตรวจเลือดออกซิเจนการรับสายโทรเข้าโทรออกได้นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 1,290 บาทลดเหลือ 599 บาทเท่านั้นเองครับตัวนี้มีสายสีดำแล้วก็สายสีขาวนะครับต่อไปนะครับจะแนะนำเป็นตัวกล่อง True ID กล่อง Android ที่เอาไว้สำหรับดูทีวีนะครับจะเป็น Gen 2 ตัวใหม่ล่าสุดเลยตัวนี้ราคากล่องเปล่าจะอยู่ที่ 2,490 บาทแต่ถ้าเป็นลูกค้าเก่าที่อยากซื้อกล่องเปล่าก็จะเหลืออยู่ที่ 1,990 บาทเท่านั้นและถ้าลูกค้าพิเศษสุดๆเลยสำหรับลูกค้าที่เป็นรายเดือนอยู่แล้วจะจ่ายค่าบริการอยู่ที่เดือนละ99 บาทเท่านั้นเองครับ และตอนนี้เดี๋ยวผมพามาดูเครื่อง ครับผมทั้งหมดนี้ก็จะเป็นตัวเครื่องที่มีไว้โชว์นะครับตัวเครื่องที่มีไว้โชว์ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับแพ็กเกจโปรโมชั่นหลากหลายมากมายเลยเริ่มต้นที่699 บาทเท่านั้นเองครับ
True Shop น้ำพุสวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับโปรโมชั่นนะคะ ราคาพิเศษนะคะ ที่เปิดร้านสาขาใหม่ของเรานะคะ วันนี้มาพร้อมกับตัวเครื่องค่ะ True S1A นะคะของ True นะคะ ตัวนี้ค่ะมาพร้อมกับโปรโมชั่น 399 บาทนะคะ วันนี้ลูกค้า True หรือว่าลูกค้าเปิดเบอร์ใหม่นะคะจ่ายค่าเครื่องแค่ 556 บาทเท่านั้นค่ะ รับเครื่องไปเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะ ต่อมาค่ะจะเป็นอีกตัวหนึ่งนะคะ จะเป็น True A 5G ค่ะ ตอนนี้ค่ะลูกค้าจะรองรับ 5G ด้วย วันรับเครื่องลูกค้าจ่ายอยู่ที่ 1,460 บาทเท่านั้นค่ะ เพียงใช้โปรโมชั่น 499 บาทนะคะ ตัวเครื่อง2ตัวนี้ค่ะ ลูกค้าสามารถรับเครื่องได้ที่สาขานะคะ เพียงแค่นำบัตรประชาชนใบเดียวเท่านั้นค่ะ มาเช็คสิทธิ์นะคะ
ค่ะสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่สนใจซื้อเครื่องพร้อมรายเดือนหรือเครื่องเปล่า ที่เราจะมีผ่อน 0%นะคะ ทุกธนาคารสูงสุด 10 เดือน และยังมีสินเชื่อของ Paynext Extra ผ่อน 0%สูงสุด 36 เดือนค่ะ
ครับ สวัสดีครับ วันนี้ True Shop น้ำพุพลาซ่านะครับ ฉลองเปิดสาขาใหม่นะครับ มีกิจกรรมมาให้คุณลูกค้าร่วมสนุกกันนะครับไม่ว่าจะเป็นซื้อเครื่องเปิดเบอร์ใหม่ เปลี่ยนเติมเงินเป็นรายเดือน ติดเน็ตบ้าน ติดทรูวิชั่น ก็จะได้รับสิทธิพิเศษนะครับ ตรงนี้เป็นการลุ้นรางวัลช่วงสิ้นเดือนนะฮะอันดับแรกรางวัลที่ 1 จะมี S1A นะฮะเป็นเครื่องเปล่านะฮะ แล้วก็จะเป็นบัตรทรูมันนี่ แล้วก็จะเป็นหูฟังบลูทูธของ Redmi นะฮะ ก็จะเป็น power bank 1มิลลิแอมนะฮะ แล้วก็ตอนสิ้นเดือนจะมีการจับรางวัลนะฮะให้ลูกค้ามาซื้อเครื่องเยอะๆนะฮะครับผมครับ